สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ ค่อนข้างสะเทือนใจนะครับ แล้วก็เป็นข่าวใหญ่ที่คนสนใจกันมาก
ค่ะ เรื่องคดีฆาตกรรมนายอ้วนใช่ไหมคะ ที่นครสวรรค์
ใช่ครับ คนงานตัดอ้อยที่ถูกพบศพในสภาพยัดถัง ทิ้งอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่
ค่ะ เหตุเกิดตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤษภาคมวันที่ 10 เนาะที่มีคนไปเจอ
ครับ แล้วล่าสุดนี่คือมีความคืบหน้าแล้ว
ใช่ค่ะ ล่าสุดเลยวันที่ 28 พฤษภาคมนี้เอง คือทางตำรวจเขาระบุตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้วนะคะ ออกหมายจับแล้วด้วย
อ๋อ ออกหมายจับแล้ว
ค่ะ แล้วตอนนี้ก็กำลังไล่ล่ากันอยู่เลยค่ะ แบบว่าเข้มข้นมาก
งั้นวันนี้เรามาลองไล่เรียงข้อมูลกันดูหน่อยนะครับ อิงจากข่าวของไทยรัฐออนไลน์ว่า เรื่องราวมันเป็นยังไง มีหลักฐานอะไรบ้าง แล้วสถานการณ์ล่าสุดจริง ๆ คืออะไร
ได้เลยค่ะ เริ่มจากผู้ต้องหาก่อนเลยเนาะที่โดนหมายจับไป
ครับ มีกี่คนครับ
มี2คนค่ะ คนแรกชื่อนายปารวีเจริญพร้อม หรือเกมส์อายุ 35 ปี คนนี้เป็นเจ้าของไร่อ้อยที่อำเภอโคกเจริญจังหวัดลพบุรี
เจ้าของไร่อ้อย
ค่ะ ในเกมนี่โดนข้อหาหนักเลยนะคะ ทั้งฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ซ่อนเร้น ย้าย ทำลายศพ แล้วก็มีเรื่องพรบอาวุธปืนด้วย
โอ้โห ข้อหาหนักจริงครับ ดูเหมือนจะเป็นตัวหลักเลยนะเนี่ย
น่าจะใช่ค่ะ ส่วนอีกคนชื่อนายเฉลิมเขตการหรือหม่ำค่ะ
คุณหม่ำนี่โดนข้อหาอะไรครับ
คนนี้โดนข้อหาช่วยซ่อนเร้น เคลื่อนย้าย หรือทำลายศพค่ะ
อ๋อ แสดงว่าอาจจะเข้ามาช่วยตอนหลังเกิดเหตุแล้วใช่ไหมครับ เรื่องจัดการศพอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นลักษณะนั้น ทีนี้พอตำรวจเขารู้ตัวแล้วเนี่ย เขาก็มุ่งไปที่หลักฐานชิ้นสำคัญเลยค่ะ
หลักฐานที่ว่านี่คือ
เป็นรถกระบะค่ะ รถนิสสัน สีบรอนซ์เทา ทะเบียนน5699 สิงห์บุรี
อ๋อ เจอรถแล้ว
ค่ะ ยึดได้จากบ้านนายเกมเลย ตอนนี้รถก็อยู่ที่กองพิสูจน์หลักฐานแล้วค่ะ กำลังตรวจหาร่องรอยเพิ่มเติมกันอยู่
แล้วรถคันนี้มันไปเกี่ยวกับคดียังไงครับ มีใครเห็นหรือ
มีข้อมูลจากพยานค่ะ เขาชี้ว่าเห็นรถคันนี้นี่แหละ ใช้บรรทุกถัง
บรรทุกถัง
ใช่ค่ะ ถังที่เชื่อว่ามีร่างของนายอ้วนอยู่ข้างใน คืนวันที่ 9 พฤษภาคม
อ๋อ คืนก่อนที่จะเจอศพในอ่างเก็บน้ำวันรุ่งขึ้นนั่นเอง
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
นอกจากเรื่องรถแล้ว ในข่าวมีรายละเอียดอะไรที่แบบน่าสนใจอีกไหมครับ
มีค่ะ มีจุดที่แบบโหฟังแล้วอึ้งเหมือนกัน คือเรื่องสลับถังค่ะ
สลับถัง ยังไงครับสลับถัง
คือเหมือนว่าถังใบแรกที่เขาใช้หลังก่อเหตุเนี่ย มันอาจจะเปื้อนเลือดมาก หรือมีร่องรอยเยอะเกินไป
ครับ
เขาก็เลยตัดสินใจเอาถังใบนั้นไปเผาทำลายค่ะ แล้วก็ไปหาถังอีกใบมา
หาถังใหม่มายัดศพแทน
ใช่ค่ะ เอาถังใหม่มายัดร่างนายอ้วนแทน ก่อนที่จะเอาไปทิ้งในอ่างเก็บน้ำ
โห มีรายละเอียดแบบนี้ด้วย แสดงว่าการวางแผนหรือ พยายามทำลายหลักฐานกันน่าดูเลยนะครับ
ก็น่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ อาจจะตื่นตระหนกด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็พยายามจะปกปิดให้มิดชิดที่สุด
แล้วเรื่องการตามจับตัวในเกมส์ล่ะครับ ตอนนี้ไปถึงไหนแล้ว เขาว่าหนีไปไหน
ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเลยนะคะ คือเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนภาค 6 กับสืบสวนจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยกำลังปิดล้อมพื้นที่อยู่ค่ะ
ปิดล้อมที่ไหนครับ
เป็นพื้นที่ป่าเขาค่ะ อยู่แถวๆรอยต่อระหว่างอำเภอไผ่สาลีของนครสวรรค์กับอำเภอโคกเจริญของลพบุรี
อ๋อ แถวแถวที่เกิดเหตุกับบ้านนายเกมเลยสิครับ
ใช่ค่ะ ไม่ไกลจากจุดที่เจอศพในอ่างเก็บน้ำเท่าไหร่
แล้วทำไมถึงไปเน้นปิดล้อมตรงนั้นล่ะครับ มีคนเห็นเหรอ
มีรายงานว่ามีคนเห็นนายเกมหลบหนีเข้าไปในป่าแถวนั้นพอดีค่ะ
อื้อหือเข้าป่าไปเลย
ค่ะ ซึ่งพื้นที่ตรงนั้นมันก็ค่อนข้างกว้างนะคะ เป็นป่า เป็นเขา ครอบคลุม2อำเภอ2จังหวัดเลย การติดตามตัวก็เลยค่อนข้างซับซ้อน ต้องใช้กำลังคนเยอะพอสมควรเลยค่ะ
ฟังดูก็ท้าทายเจ้าหน้าที่น่าดูเลยนะครับ พื้นที่แบบนั้น แล้วตอนนี้คือจับได้หรือยังครับ
จับข้อมูลล่าสุดนะคะ ยังค่ะ ยังจับกุมตัวนายเกมไม่ได้ ปฏิบัติการปิดล้อมค้นหาก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆค่ะ
เข้าใจแล้วครับ งั้นถ้าให้สรุปภาพรวมตอนนี้ก็คือมีเหตุฆาตกรรมนายอ้วนเกิดขึ้น ตำรวจระบุตัวผู้ต้องสงสัยได้แล้ว2คน คือนายเกมน่าจะเป็นคนลงมือกับนายหม่ำคนช่วยอำพรางศพ
ค่ะ
มีหลักฐานสำคัญคือรถกระบะ แล้วก็มีข้อมูลน่าสนใจเรื่องการสลับถังเพื่อทำลายหลักฐานด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้นายเกมส์ก็กำลังหนีการจับกุมอยู่ในพื้นที่ป่าเขารอยต่อ2จังหวัด
ถูกต้องค่ะ นั่นคือข้อเท็จจริงหลักๆที่เราได้จากรายงานข่าวตอนนี้เลยค่ะ แต่ สังเกตไหมคะว่ามันมีอยู่อย่างหนึ่งที่ยังขาดหายไป
อะไรเหรอครับ
เรื่องของแรงจูงใจอะค่ะ
อ๋อ จริงด้วยแฮะ
ใช่ค่ะ คือถึงเราจะพอเห็นภาพแล้วว่า ฆ่ากันยังไง มีการอำพรางศพยังไง ใครน่าจะทำแต่คำถามสำคัญที่ข่าวชิ้นนี้ยังไม่ได้บอกหรืออาจจะยังสืบไปไม่ถึงก็คือทำไม
ครับ ทำไมต้องฆ่ากัน
ใช่ค่ะ อะไรคือสาเหตุที่ทำให้นายเกมส์ต้องลงมือฆ่านายอ้วนอย่างโหดเหี้ยมขนาดนี้ มันมีเรื่องขัดแย้งอะไรกัน ปัญหาอะไร หรือว่ามีเรื่องราวเบื้องหลังอะไรที่เรายังไม่รู้
นั่นสิครับ จุดนี้แหละค่ะที่ยังเป็นปริศนาอยู่ แล้วก็น่าจะเป็นปมสำคัญที่ตำรวจต้องคลี่คลายต่อไปให้ได้ เป็นประเด็นที่น่าคิดตามจริง ๆ ครับว่า อะไรคือชนวนเหตุของเรื่องเศร้าครั้งนี้ คงต้องรอการสืบสวนกันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลวันนี้ทำให้เห็นภาพรวมคดีได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ
ยินดีค่ะ